ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ กับดักก้าวไกล ระหว่างรอทูลเกล้าถวายและรอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี มีประเด็นจุกจิกโผล่มาให้เห็นเป็นรายวัน บางประเด็นไม่เล็กเลยแต่ดูเงียบๆ บางประเด็นดูเหมือนใหญ่โตแต่ก็ไม่มีสาระสำคัญอะไร ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศเช่นเรื่องการลาออกจากสส มีเรื่องใหญ่แต่ถูกทำให้ดูเล็กคือเรื่องอุดมการณ์ของพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคก้าวไกล ตอนนี้ลิ้นพันกันจนแกะไม่ออก อยากจะแสดงบทบาทชูอุดมการณ์พรรคแต่สุดท้ายงงกับตัวเอง ไม่รู้จะเป็นอะไรกันแน่ งูก็ไม่ใช่ไส้เดือนก็ไม่เชิง ยึดหลักการผิดๆจนขัดและแย้งกับกฎหมาย จนบางคราวก็ให้กฎหมายเป็นฝ่ายผิดเพราะคิดไม่เหมือนก้าวไกล กัดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดที่สองก็ผิดสามสี่ห้าจะไปเหลืออะไร พันเป็นงูกินหาง แต่เชื่อเถอะครับพรรคก้าวไกลจะบอกกับด้อมส้มว่าไอ้ที่ผิดคือกฎหมายคือรัฐธรรมนูญไม่ใช่พรรค มาเข้าเรื่องกัน วันนี้ สามสิบ สิงหาคมด้อมแดงนามถือแถนประสบโชค แฟนคลับพรรคเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊กสกิดสเกาพรรคก้าวไกล ถ้าเป้าหมายในการเปลี่ยนผ่านอำนาจแบบต้องไปจับมือข้ามขั้วของพรรคเพื่อไทยคือการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้มีสสรร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เรื่องที่พรรคก้าวไกลไม่รับเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านเพราะเหตุผลว่า มีสสในพรรคเป็นรองประธานสภาอยู่จะกลายเป็นอุปสรรคในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดประตูให้มีสสรเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีเสียงของฝ่ายค้านที่ไม่มีคนในพรรคมีตำแหน่งในรัฐบาล ไม่มีตำแหน่งประธานหรือรองประธานสภาจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฝ่ายค้านทั้งหมด นั่นคือต้องใช้เสียงฝ่ายค้านถึง สามสิบแปด เสียง เพื่อสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญ แต่เสียงของพรรคก้าวไกลถึงแม้จะมีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียงแต่ก็จะเป็นเสียงที่ใช้ไม่ได้เลยเพราะติดเงื่อนไขว่าในพรรคมีสสที่มีตำแหน่งรองประธานสภาอยู่ ส่วนเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ถึง สามสิบแปด เสียง เป็นไปไม่ได้ที่พรรคก้าวไกลจะไม่รู้เรื่องนี้แต่จะจงใจให้เป็นอุปสรรคอยู่แบบนี้หรือเปล่าก็ไม่อาจรู้ได้ เป็นไงครับประเด็นท่านรองหมูกระทะกำลังจะพิสูจน์ให้เห็นว่าแท้จริงแล้วพรรคก้าวไกลยึดถืออุดมการณ์ที่คุยโม้มาตลอดหรือไม่ รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้ ห้าสิบหก ระบุถึงหลักเกณฑ์การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่รับรู้กันมาถึงวันนี้ก็ หก ปีแล้ว โดยเฉพาะวงเล็บ หก การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่ สาม ขั้นสุดท้าย ให้ใช้วิธีเรียกชื่อและลงคะแนนโดยเปิดเผย และต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยในการที่จะให้ออกใช้เป็นรัฐธรรมนูญมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา โดยในจำนวนนี้ต้องมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากพรรคการเมืองที่สมาชิกมิได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎร หรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของทุกพรรคการเมืองดังกล่าวรวมกัน และมีสมาชิกวุฒิสภาเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภา ซึ่งก็คือเสียงฝ่ายค้านถึง สามสิบแปด เสียง บทบัญญัตินี้พรรคก้าวไกลก็รู้ครับ และรู้ดีว่าการที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์มีปัญหา และมีท่าทีจะไม่รับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้หมออ๋องหมูกระทะ ปฏิพัฒน์สันติพาดา ยึดเก้าอี้รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งต่อไปนั้น จะส่งผลต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะพรรคก้าวไกลจะไม่ใช่ฝ่ายค้านตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เห็นการกลัดกระดุมเม็ดแรกผิด และส่งผลต่อกระดุมเม็ดที่สองแล้วใช่ไหมครับ แต่ก็แปลกใจไม่หาย ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรวานนี้ พรรคก้าวไกลขึงขัง ขอเลื่อนญัตติ ขอให้สภาพิจารณาเห็นชอบ และแจ้งให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการให้มีการออกเสียงประชามติ เพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งถูกบรรจุในเรื่องที่ค้างพิจารณาลำดับที่ สามสิบสาม ขึ้นมาพิจารณาก่อน ก็คือขอลัดคิว หากมุ่งมั่นจะแก้ไขรัฐธรรมนูญขนาดนี้ ทำไมไม่เคลียร์เส้นทางให้ชัดเจนเสียก่อน มันเหมือนขยันแต่โง่ ครับ สภาเสียงข้างมากจากรัฐบาลเขาตีตกไม่ให้ลัดคิว ก็ยังค้างที่ลำดับ สามสิบสาม ต่อไป และที่ยังติดค้างคากันอยู่ คือเจตนาของพรรคก้าวไกล อย่าลืมนะครับว่ากระบวนการเลือกรองประธานสภารวมถึงกระบวนการโปรดเกล้าผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรมันต้องใช้เวลา ไม่ใช่พอถึงเวลาเข้าด้ายเข้าเข็มจะแก้ไขรัฐธรรมนูญขึ้นมา แต่พรรคก้าวไกลยังไม่จัดแจงทำอะไรให้ถูกต้องตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนด ถึงเวลานั้นสวรรค์ล่มจะโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเอง ฉะนั้นง่ายๆครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน พรรคก้าวไกลเลิกจมอยู่กับความฝัน แล้วหันมามองดูความจริง กลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูก ยอมเป็นฝ่ายค้านอย่างเต็มภาคภูมิ รอให้พิธาเคลียร์ตัวเองจบ แล้วไปนั่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเสีย หรือไม่ก็เลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ เพื่อไปเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ส่วนท่านรองหมูกระทะก็ลาออกปล่อยให้สภาเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งคนใหม่ ซึ่งแน่นอนครับต้องเป็นคนของรัฐบาล อย่าปล่อยให้ผู้นำฝ่ายค้านเป็นของพรรคประชาธิปัตย์เลยครับ มันดูย้อนแย้งกับความคิดของพรรคก้าวไกลเอง มันก็เหมือนที่พรรคก้าวไกลพยายามบอกว่า หัวหน้าพรรคที่ชนะเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ที่พรรคเพื่อไทยทำในวันนี้คือการปล้น หากใช้ตรรกะนี้มันก็ควรให้การเมืองเป็นไปตามธรรมชาติของมัน พรรคฝ่ายค้านที่มีสสมากที่สุดหัวหน้าพรรคต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ฉะนั้นอย่าไปเอาอย่างเพื่อไทยเลยครับ กลัดกระดุมเม็ดแรกถูกมันก็ง่ายสำหรับความฝันอันยิ่งใหญ่ของพรรคก้าวไกลที่จะรื้อรัฐธรรมนูญ อย่าไปขุดกับดักฝังตัวเองเหมือนตอนตั้งรัฐบาลอีก อย่าให้เขาว่าเอาได้ว่าก้าวไกลเป็นอุปสรรคในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันเสียเหลี่ยมครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ